Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิหุ้นญี่ปุ่นนะครับ หุ้นญี่ปุ่นเช้านะ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกๆคลิปเลยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ ถูกใจนิ้วชี้ขึ้นนะครับ อ่า ขอบพระคุณมากครับ เพราะว่า ลงหุ้นญี่ปุ่นแล้วกดติดตามแล้ว อ่า หุ้นญี่ปุ่น บ่ายก็จะตามมานะครับ อ่า เวลาอัพคลิปไหนมันก็จะมาหมดแหละครับ ถ้าเกิดกดติดตามแล้วนะ มันก็จะมีหุ้นญี่ปุ่นนิเคอิเช้า แล้วก็นิเคอิบ่าย แล้วก็ อ่า แล้วก็ หุ้นไทย แล้วก็หวยรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับ อืม ก็ขอขอบพระคุณ สมาชิกล่วงหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านเฮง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 โปตุงโปตุงนะครับ สำหรับ นิเคอิเช้า วันนี้นะครับ ตามนี้นะ วันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ เด่นบนนะ เด่นบนมีอะไรบ้าง เด่นบนมีห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ก็มาเน้นที่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ครับผม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะ เน้นที่ เจ็ด แปด เก้า ก็แล้วกัน อ่า เจ็ด แปด เก้า นะครับ เน้นบนนะ เน้นบนนะครับ เจ็ด แปด เก้า แต่กลัวห้าจะมาระวังห้าด้วยนะครับ ห้า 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 เผื่อมันจะมานะ ดูดูด้วย ห้า หก เจ็ด มันอาจจะมา ห้า หก เจ็ด ก็ได้ เพราะว่ามันเคยมาห้าบ่อยประมาณนี้ จับดูก็แล้วกันนะครับ มีห้า มีเจ็ด มีแปด มีเก้านะ อ่า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแป๊บหนึ่งคิดดูอีกใหม่อีกทีกัน อืม ระวังสามห้าเจ็ดนะครับ บนนะ บน บนกลัวจะมาสามห้าเจ็ดจังเลย แต่ว่าเจ็ดมันอยู่ที่อันนี้ เจ็ดอยู่ที่หน่วย สามห้าเจ็ด นะ เอาใหม่นะครับเอาใหม่ เอาใหม่นะ เด่นบนนะเด่นบนเอาที่ เอาที่ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ เขียนใหม่เลยเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เด่นบนนะ หนึ่งสามห้า อ่า เด่นบนนะเอาใหม่นะครับ อ่า หนึ่งสามห้าเด่นบนนะครับ เอาใหม่กันแล้วกันอ่าขอโทษที หนึ่งสามห้าครับเด่นสุดนะเด่นบนหนึ่งสองสามสี่ห้าขอเลือกหนึ่งสามห้านะอ่าประมาณนี้รูดเลยก็ได้นะครับหนึ่งกับสามนะหนึ่งกับสามนะสำหรับเด่นบนล่างอาคานี้ บนล่าง ขอเลือกที่ศูนย์หนึ่งสองนะ ขอเลือกที่หนึ่งกับสองแล้วกันอ่า เด่นบนล่าง เด่นบนล่างหนึ่งกับสองนะสำหรับเด่นบนล้วนๆเนี่ยหนึ่งสามห้าขอเลือก ขอเลือกหนึ่งกับสามก็แล้วกันบนนะลูดลูดก็ได้ อ่าคู่คู่เจาะคราวนี้คู่เจาะ คู่เจาะหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองหนึ่งอะไร หนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ สองสี่สองห้าสองหก สองเจ็ดสองแปดสองเก้านะครับ หนึ่งกับสองนะศูนย์ตัวกันแล้วกันนะครับศูนย์ตัวกัน รู้สึกว่าจะเน้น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  อันนี้ก็เน้นบนแล้วกันนะเน้นบนนะครับ อืมหนึ่ง หนึ่งเด่นสุดนะหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งสองสี่สี่สองสองห้าสองสองหกหกสองสองเจ็ดสองสองสองแปดแปดสองนะครับ อืม อ่าอ่าแล้วนี้นะครับ อันนี้เด่นบนล่างเน้นล่างนะอันนี้นะ เน้นล่างหรือเน้นบนเนาะ ขอบนอ๋อมันสับสนจริงๆวันนี้อืมขอเลือกเป็นบนนะครับบนนะศูนย์หนึ่งสองนะอ่าส่วนอันนี้ก็หนึ่งสามห้าขอเลือกเป็นบนแล้วกันนะครับขอเลือกหนึ่งกับสามนะเด่นสุดบนนะตามนี้เลยชัวร์ๆอ่าโอเคครับตามนี้แหละ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามานะท่านที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยกันแล้วกัน หาไม่เจอพิมพ์เข้าว่า Vip tammada นะครับเนี่ยตรงนี้นะในช่อง Google หรือ YouTube ก็ได้กด Enter ขึ้นมามันจะมาหมดเลยประมาณนี้ เช้านี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 เป่าตุงเป่าตุงนะครับอ่าโชคดีสุขภาพแข็งแรง ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาแต่หาแต่เช้าเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.